มาดูสถานการณ์ของดาวิดคูดกันหน่อยนะครับโอ้โหเหมือนหนักเข้าไปอีกนะครับ มีรายงานบอกว่าผู้ตัดสินอย่างดาวิดคูดอดีตผู้ตัดสินนะอย่างดาวิดคูดนะครับโดนข้อหามีคลิปวิดีโอล่วงละเมิดเยาวชนอีกนะครับโอ้โหงามเข้าไปอีกนะฮะ เดวิดคูดครับอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกครับถูกตำรวจตั้งข้อหามีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการล่วงละเมิดเยาวชนนะครับโดยข้อหาที่พบเนี่ยจัดอยู่ในประเภทA นะซึ่งเกี่ยวข้องกับการข่มขืนหรือล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนนะครับโอ้โหงามไส้เลย PGMOL ครับตะเพิดคูดออกจากการเป็นผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีที่แล้ว จากที่เขาเนี่ยมีคลิปใช้คำพูดไม่เหมาะสมต่อเจเกนคล็อปรวมถึงคลิปสูตรผงขาว อย่างไรก็ตามครับตอนนี้เขาต้องพบกับข้อหาที่หนักกว่านั้นนะครับหลังเขาถูกกล่าวหาว่ามีคลิปเกี่ยวกับการล่วงละเมิดเยาวชนเมื่อวันที่ 2 มกราคมปี 2020 ข้อหาที่เขาโดนนั้นจัดอยู่ในประเภท A นะครับซึ่งเป็นประเภทหนักหนาสุดเพราะปกติแล้วจะเกี่ยวข้องกับเยาวชนถูกข่มขืนหรือถูกล่วงละเมิดทางเพศข้อหานี้ยังเกี่ยวข้องกับการดาวน์โหลดแชร์หรือก็เซฟ คลิปไว้กับตัวอะไรเงี้ย แถลงการจากตำรวจระบุว่า ผู้ต้องสงสัยจะต้องเดินทางไปขึ้นศาลหลังถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการครอบครองภาพวิดีโอเกี่ยวกับเยาวชนอันไม่เหมาะสม เดวิดคูดวัย 43 ปีถูกตั้งข้อหาดังกล่าวหลังตำรวจนอตติงแฮมเชียร์สืบสวนเรื่องนี้ข้อหาเกี่ยวข้องกับไฟล์วิดีโอที่เจ้าหน้าที่เก็บกู้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ คูดถูกตั้งข้อหาเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมและปัจจุบันเขาประกันตัวออกไปแล้วเขาจะต้องขึ้นศาลในวันที่ 11 กันยายน นอกเหนือจากการโดน PGMOL ตะเพิดจากงานผู้ตัดสินแล้วนะ FA ยังแบนคูดเป็นเวลา 8 สัปดาห์หลังเจ้าตัวยอมรับผิดในเรื่องที่ใช้คำพูดไม่เหมาะสมต่อเจเกนคล็อปอดีตกุนซือลิเวอร์พูล ยูฟ่าเนี่ยยังลงดาบแบนคูดไปจนถึงกลางปี 2026 จากคลิปสูตรผงขาวซึ่งเกิดขึ้นระหว่างเขาทำหน้าที่ในศึกยูโรปีก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอดีตผู้ตัดสินที่ฉาวพอสมควรนะ สำหรับดาวิดคูดนะครับโอ้โหล่าสุดครับไปโดนหนักเข้าไปอีกครับ โดนข้อหามีคลิปวิดีโอล่วงละเมิดเยาวชนนะครับโอ้โห นั่นแหละ ต้องโดนเข้าไปอีกนะฮะตอนนี้ก็ถือว่ารอสอบสวน แล้วก็ไปสู้กันที่ศาลแล้วกัน นะหลังจากนี้สถานการณ์ของเขา ถือว่าจบไม่สวยนะฮะ เป็นผู้ตัดสินระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วครับแต่มาเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ก็ทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่เข้าไปอีกครับภาพลักษณ์ที่เขามีอยู่ก็หายเข้าไปอีกนะฮะ ก็ไปรอดูกันในศาลแล้วกันนะครับ ต่อกันเลยครับข่าวสารของซิซูนะครับเลกิฟมั่นใจว่าเซเนดินซิดานเนี่ยจะมาคุมทัพตราไก่ฝรั่งเศสหลังบอลโลกปี 2026 นะครับ ก็ฟังไว้ก่อนนะฟังหูไว้หูนะสื่ออย่างเลกิฟครับสื่อฝรั่งเศสเองนะครับยืนยันว่าสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสหรือว่า FFF เนี่ย ตัดสินใจจะมอบให้เซเนดินซิดานเป็นผู้จัดการทีมชาติคนต่อไปหลังจบศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ดิดิเย่เดชองกุนซือคนปัจจุบันเนี่ยจะหมดสัญญาหลังทัวร์นาเมนต์สำคัญในซัมเมอร์หน้าหมดลงนะครับ ซึ่งมีรายงานมาตลอดว่าซีดานเนี่ยจะรับช่วงต่อ ล่าสุดครับ สื่ออย่างเลกิฟครับบอกว่าเซเนดินซีดานกำลังเตรียมพร้อมอยู่เงียบๆในการเข้ามารับต่อนะครับเข้ามารับช่วงต่อจากดิดิเยเดชองในฐานะโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสเขารู้ดีว่านักเตะกลุ่มนี้คือนักเตะในฝันที่น่าร่วมงานด้วยมากๆสำหรับทุกคนนั้นมันดูเหมือนว่าอดีตเจ้าของเบอร์ 10 ในทีมชาติจะมารับช่วงต่อจากเดชองหลังจบฟุตบอลโลก เขายังคงเงียบแต่ก็กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับตำแหน่งและได้คุยกับโรลองบรองส์อดีตโค้ชเกี่ยวกับประสบการณ์คุมทีมชาติระหว่างปี 2010 ถึง 2012 แล้วด้วย เซเนดินซีดานเนี่ยจะไปดูเกมลีกเอิงและเกมในทัวร์นาเมนต์ยุโรปรวมถึงในทวีปต่างๆด้วยเขาจะจดบันทึกมากมายรวมถึงไอเดียที่จะให้ทีมชาติฝรั่งเศสเล่นในอนาคตยังไงด้วยนะครับ แต่แน่ครับซิซูครับยังไม่เคยรับงานไหนเลยนับตั้งแต่แยกทางกับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2021 นะครับ ก็น่าจะรับงาน โค้ชทีมชาติฝรั่งเศสนะครับบ้านเกิดของตัวเองหรือเปล่านะครับก็รอดูนะ สำหรับซิซูนะครับซิซูนะเซเนดินซีดานนะครับ ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะสำหรับสถานการณ์ของเขาครับ ไม่ได้รับงานมา 2-3 ปีแล้วนะฮะเดี๋ยวก็รอดูหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ดูข่าวสารของซีดานกันแล้วครับเราไปดูข่าวสารของมานูเอล นอยเออร์กันหน่อยครับ เอเย่นบอกว่านอยเออร์เนี่ยเปิดกว้างในการกลับมาเฝ้าเสาให้กับอินซีเล็กทีมชาติเยอรมนีโอ้ถือว่าน่าสนใจนะ ถ้านอยเออร์ comeback เนี่ยโอ้โหมีสิทธิ์สนุกสนานเลยนะก่อนไปลุยบอลโลก 2026 เนี่ยน่าสนใจจริง เอเย่นของมานูเอล นอยเออร์ครับบอกว่าในด่านตัวเก่ารายนี้พร้อมที่จะกลับมาช่วยทีมชาติเยอรมนีอีกครั้งหากยูเลียน นาเกลมันส์ต้องการนะครับ นอยเออร์เนี่ยเลิกเล่นให้ทีมชาติเยอรมันตั้งแต่จบศึกยูโรเมื่อปีก่อนและคนที่เขารับตำแหน่งมือหนึ่งคนต่อไปก็คือมาร์ค อันเดร แทร์สเตเกน อย่างไรก็ตามตอนนี้แทร์สเตเกนพบอาการเจ็บที่ทำให้พักยาวและยังเสียตำแหน่งมือหนึ่งที่บาร์เซโลนาทำให้เกิดข่าวลือว่านอยเออร์อาจจะกลับมาช่วยอินซีเล็กเยอรมันอีกครั้งสำหรับการลุยฟุตบอลโลกปีหน้านะครับ แล้วโทมัส โครสนะครับเอเย่นของนายด่านวัย39 ปีอย่างนอยเออร์เนี่ยยืนยันว่านอยเออร์เปิดกว้างต่อการกลับไปช่วยเยอรมนีหากนั่นเป็นสิ่งที่นาเกลมันส์ต้องการ โครสนะครับให้สัมภาษณ์กับแฟรงก์เฟิร์ต รันสกอร์นะครับบอกว่า ถ้าให้ผมตอบชัดๆในตอนนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมานะเขามีสภาพร่างกายที่สุดยอดและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีที่สุดหากนาเกลมันส์เห็นว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูมีปัญหามานูเอลก็แข็งแรงดีที่จะช่วยถ้าเขาถูกขอให้กลับไปมานูเอลก็ไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน เมื่อเร็วๆนี้นาเกลมันส์ยืนยันว่าจะให้แทรสเตเกนกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งเมื่อหายจากอาการบาดเจ็บแต่ก็ชี้ว่าเขาจะเป็นต้องได้ลงสนามในระดับสโมสรนะครับ นาเกลมันกล่าวโดยที่ปฏิเสธจะตอบคำถามเรื่องโอกาสการคัมแบ็กของนอยเออร์นะนาเกลมันบอกว่า ผมมีแผนอยู่นะแตร์สเตเกนจะลงเฝ้าเสาเมื่อเขากลับมาฟิตแต่ก็แน่นอนว่าเขาต้องได้ลงสนามด้วยเขาทราบเรื่องนั้นดี2เกมหลังสุดที่เยอรมนีลงสนามนะครับจากด้านของเบลมันนะครับผู้รักษาประตูของฮอฟเฟนไฮม์ถูกเลือกให้เฝ้าเสาโดยมีอเล็กซานเดอร์นูเบิลแล้วก็ฟินดาเมนนะเป็นตัวสำรองนะครับ ก็ถ้านาเกลมันเรียกร้องมีสิทธิ์ที่นอยเออร์จะคัมแบ็กนะครับสู่ ทีมชาติเยอรมนีนะครับ แมนซิตี้เผยโอมามามูชครับเจ็บพลาดเจอแมนยูในอาทิตย์นี้นะครับโอ้น่าเสียดายมากๆแมนซิตี้ครับยืนยันว่าโอมามามูชครับจะพลาดการลงสนามพบกับแมนยูในวันอาทิตย์นี้นะหลังพบอาการเจ็บหัวเข่าระหว่างไปช่วยทีมชาตินะครับสัปดาห์นี้แล้วกัน มามูชครับพบอาการเจ็บตอนถูกเสียบสกัดในนาทีที่4ของเกมอียิปต์เสมอจากด้านของฟาโซเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งเขาพยายามเล่นต่อแต่สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนตัวออกในอีก5นาทีให้หลังจากนั้น เขาเดินทางกลับสู่ไคโรครับโดยต้องใช้ไม้ค้ำช่วยและการตรวจอาการบาดเจ็บที่อียิปต์ทำให้แมนซิตี้ทราบว่าเขาจะหายไม่ทันเวลาในการเจอกับแมนยูวันอาทิตย์นะครับ สมาคมฟุตบอลอียิปต์นะครับระบุว่าการเจ็บของมามูชเนี่ยเป็นอาการเอ็นหัวเข่าฟกช้ำถึงอย่างนั้นเนี่ยแมนซิตี้จะจับเขาเนี่ยเข้าตรวจอีกรอบเพื่อให้ดูแน่ใจว่าเจ็บหนักเบาขนาดไหน แข้งวัย26ปีอย่างมามูชนะครับออกสตาร์ทในตำแหน่งปีกซ้ายให้กับแมนซิตี้2เกมหลังสุดทำให้แข้งอย่างเจเรมี่โดกูน่าจะต้องถูกส่งลงสนามแทนสำหรับการทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เขาย้ายจากแฟรงก์เฟิร์ตมาอยู่กับแมนซิตี้ตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาและจนถึงตอนนี้มามูชยิงไปแล้ว8ประตูจากการลงสนาม28นัดนะครับโอ้โหก็ถือว่า โอ้โหขาดมามูชไปก็ถือว่า มันก็ขาดความหวือหวานะการเรียงจี้การ ล็อกเข้าซ้ายล็อกเข้าขวายิงนะครับก็ถือว่ามามูชเนี่ยความคล่องแคล่วคล่องตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนที่รวดเร็วทันใจนะต้องบอกว่ารวดเร็วทันใจมากๆนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่าจะหายเจ็บหรือว่าอาการเนี่ยจะหนักจะเบาขนาดไหนเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะ จัดไปครับทุกท่านคนเดี๋ยวมีข่าวสารครับอัปเดตได้ฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตได้ฟังแบบยาวๆเลยครับ